ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอร่วมศึกษาในคำว่า วาสนา หากมันเหนื่อยและเมื่อยล้ายังกล้าสู้ ชีพยังอยู่ทำตอนนี้ให้มีค่า ไม่มีท้อจิตคงมั่นยังศรัทธา บุญวาสนาคงถึงคราในสักวัน ชีวิตที่เกิดมาไม่มีชีวิตใดเลยที่จะเกิดมาแล้วสภาพชีวิตประจำวันมันจะราบรื่นไปโดยตลอดไม่มี เพราะชีวิตคือทุกข์ขอเพียงเราปรับเปลี่ยนจุดยืนที่เราคิดว่ามันสุดโต่งเกินไป มันหนักเกินไปสำหรับเราให้ผ่อนเบาลงเสียบ้าง เหนื่อยก็พักหนักก็ผ่อนง่วงก็นอนอย่าฝืนขับรถนะเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ หัดเดินทางสายกลางเสียบ้าง แล้วเราจะไม่ทุกข์ จงยืนอยู่บนจุดที่พอดีสำหรับชีวิตเรา ขอเพียงเรา ทำให้ดีที่สุด แล้วก็ทำสิ่งที่ถูกที่ควรที่พอดีสำหรับเราแล้ว ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอแล้ว เพราะจุดพอดีสำหรับแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน เราจะไปยืนในจุดที่พอดีสำหรับคนอื่นตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก และเมื่อวันหนึ่งวันใดที่บุญบารมีของเราถึงพร้อมแล้วจากการที่เราได้มุ่งมั่นศรัทธาจริงใจในการสร้างคุณงามความดีในการพัฒนาจิตใจตนเองนั้น บุญบารมีมันก็จะเกิดขึ้นแก่เราได้ ไม่ใช่ว่าแค่ไม่ทำชั่วแล้วก็อยู่เฉยๆ บุญวาสนามันจะเพิ่มขึ้นซะเมื่อไหร่ บุญบารมี นั้นเราต้องเป็นผู้สั่งสมขึ้นมาเอง ก็ไม่แน่ก็เป็นที่แน่นอนว่า จะก่อเกิดเป็นวาสนาให้เราให้กับชีวิตเราดีขึ้นได้ ขอเพียงเรา อย่าเผาผลาญลมหายใจที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดนี้ให้เสียเปล่า ต้องปล่อยวางทางที่ทำให้เราทุกข์ ถ้าเปลี่ยนจุดที่ยืนได้ไร้ปัญหา แต่จิตใจไม่ได้สิ้นความศรัทธา ถ้าคิดว่ามันหน่วงหนักให้ละวาง เปลี่ยนทางใหม่แค่จิตใจเราไม่ถอย ไม่นอนรอคอยวาสนาถ้ารีบสร้าง ผู้กำหนดชะตาชีวิตลิขิตทาง เพียงก้าวเดินบนทางสายกลางความพอดี ทำตอนนี้ให้เต็มที่เอาไว้ก่อน อนาคตไม่แน่นอนต่อจากนี้ เรื่องอดีตก็แก้ไขไม่ได้อยู่ดี ทำตอนนี้ให้มีค่าถ้ามั่นใจ ใครจะมองเรายังไงอย่าไปสน ใครจะบ่นถามหน่อยว่าทำได้ไหม คนจะดีไม่ต้องบ่นว่าถากถางใคร แต่จะทำให้ปรากฏเป็นกฎเกณฑ์ พึ่งตนเองนั้นเป็นสิ่งที่เหมาะสม ใครจะบ่นเรื่องของเขาเราทำให้เห็น ชีวิตนี้เราจะต้องกำหนดเอง ไม่ใช่อยู่เป็นเบี้ยล่างเขาล่ำไป สุดแต่ใจของใครจะไขว่คว้า อย่าดราม่าทำให้เห็นจริงเป็นใช้ได้ บุญบารมีที่มุ่งมั่นอย่างตั้งใจ จะเกิดขึ้นกับเราได้ในไม่นาน การกระทำจะกำหนดจดจำไว้ เจตจำนงต้องคงไว้ไม่แตกต่าง วาสนาจะนำพาไปพบเส้นทาง ดังที่ตนกำหนดวาง ดังนี้แหละ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร